How to กำจัดสไลม์ออกจากผ้าปูที่นอน เชื่อว่าหลายบ้านคงมีปัญหาเรื่องสไลม์ติดผ้าปูที่นอน เพราะเด็กๆเล่นผิดที่ผิดทางเลยมีวิธีกำจัดสไลม์ออกจากผ้าปูที่นอนมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือ พยายามเอาสไลม์ออกให้ได้มากที่สุด ถ้าสไลม์ยังเละอยู่เนี่ยให้ใช้ผ้าหรือทิชชู่เนี่ยเช็ดออกนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะยังนำสไลม์ออกได้ไม่หมดนะคะ ส่วนที่ยังเกาะแน่นอยู่แกะไม่ออกเนี่ยก็ให้นำน้ำแข็งเนี่ยมาวางประคบไว้ประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้สไลม์แข็งตัว หรือถ้าช่องฟรีซที่บ้านมีพื้นที่เพียงพอเนี่ยก็นำผ้าปูแช่เข้าไปทั้งผืนเลยค่ะ และเมื่อสไลม์แข็งตัวดีแล้ว ก็ให้ใช้ช้อนขูดสไลม์ออกจากผ้าให้ได้มากที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือใช้น้ำส้มสายชู 2 ส่วน ผสมกับน้ำเปล่า 1 ส่วน แล้วฉีดพ่นบนผ้าที่มีสไลม์ติดอยู่ ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที จากนั้นนำผ้าไปแช่ในน้ำอุ่น แล้วใช้มือขยี้หรือแปรงขนนุ่มขัดออก สไลม์จะค่อยๆ หลุดออกจนหมด จากนั้นก็สามารถนำไปซักได้ตามปกติค่ะ หรือถ้ายังมีรอยเปื้อนอยู่ ก็ให้ใช้น้ำยาล้างจานเทบนรอยเปื้อน แล้วก็ขยี้เบาๆ จนสะอาดหมดจดค่ะ แต่ถ้าทำทั้งหมดที่พูดไปแล้ว แล้วยังมีคราบหลงเหลืออยู่อีก ให้นำผ้าไปแช่น้ำอุ่นประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วเริ่มฉีดสเปรย์ใหม่ทำเหมือนเดิมอีกรอบ จากนั้นนำไปซักเพื่อขจัดกลิ่นน้ำส้มสายชูได้ตามปกติเลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้ผ้าปูที่นอนสะอาดหมดจดผืนเดิมกลับมาแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามเตยไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เตยนำมาฝากกันค่ะ